รพสิ่งในโลกนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปรากฏขึ้น แต่เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วมีอยู่สองอย่าง คือมีเกิดกับมีตาย ชีวิตของคนเหล่านั้น เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือความรักของแม่ที่มีต่อลูก ก่อนที่ลูกๆผู้เป็นที่รักของพ่อของแม่ทั้งหลาย ที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ ในขณะที่ดวงจิตของลูกทุกคน ที่กำลังสงบอยู่นี้ นับว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการใคร่ครวญพินิจพิจารณาถึงเรื่องราวชีวิตในอดีตที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน เพื่อว่าเราจะได้เห็นตัวเองที่แท้จริงชัดขึ้น นั่นคือ เป็นการเริ่มต้นของหนทางในการแก้ปัญหาในชีวิต เราทุกคนจะพากันน้อมระลึกนึกถึงตัวเอง เมื่อครั้งยังเยาว์วัย เป็นเด็กตัวน้อยๆที่มีความร่าเริงสนุกสนานแจ่มใส เรามักจะได้เห็นรอยยิ้มอันสดชื่นของแม่ ปรากฏอยู่เสมอ ช่างเป็นยิ้มที่อบอุ่นงดงามที่สุดในชีวิตของเรา เราแสนจะมีความสุขใจ ส่งยิ้มใสๆให้กับแม่ เราจะคิดถึงวันเก่าๆ ที่แม่เคยดูแลและเอาใจใส่ เลี้ยงดูอุ้มชูเรามา เรายังจดจำสัมผัสแห่งความรักที่นุ่มนวลอ่อนโยนนั้นได้ ยามใดที่เราเจ็บไข้ไม่สบาย เรามักจะมีแม่อยู่เคียงข้างกายเสมอ คอยรักษาพยาบาลและเฝ้าปลอบประโลมใจ คอยป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดถูทำความสะอาดสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย โดยมิได้รังเกียจ แม้นยามใดที่เราหวาดกลัวและร้องไห้ แม่ก็จะคอยช่วยซับน้ำตา และพูดจาให้กำลังใจเราเสมอ ยามเมื่อเรามีความทุกข์ร้อนกายใจ รู้สึกว้าเหว่และเงียบเหงา เราจะหวนคิดถึงแม่มากที่สุด ท่านทั้งรักและหวังดีกับเราอย่างบริสุทธิ์ใจ ยากที่จะมีผู้ใดเสมอเหมือน แม้ชีวิตแม่ก็ยอมที่จะสละเพื่อเราได้ แม่รักและจริงใจต่อเราตราบเท่าชีวิต ที่แม่จะหมดลมหายใจ ขอให้เราได้ใช้ช่วงเวลาแห่งความสงบนี้ หวนคิดถึงคุณ